ดูดีๆมีรางวัล
น้องก็มากพอแล้วอย่าทำอย่างนั้นเลย จากใจนึกเลงเก่า โอ้ ฉันเดินทางนี้มาก่อนแล้วแต่มันก็เหมือนเคย สุดท้ายก็ว่างเปล่า โอ้ ขอเสียงดังๆให้กับแก๊งหำหวานหน่อยแล้ว มีกระสุนตึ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 น แต่ยังฟังแทงกูเคยแล้วแต่ที่มึงทำปังปังปัง รอร้องปังปังอยู่เมื่อกี้ปังปังปังกะละมังสักผ้าปังเด้อลาผ้าแซ่กะละมัง
เฮ้ย
อะไรครับน้องๆ
ที่เดินเนี่ยบอกเลยนะ ผมหาที่ขึ้นเวที
ใช่ครับผมที่เดิน
กูก็งงอยู่พวกมึงทำไมไม่ขึ้นมาวะ
ถามคำเดียว ให้พวกผมขึ้นยังไงเนี่ย
คือตอนแรกเปิดคอนเสิร์ตมานู่นเลยเขาขึ้นไอ้
แบบ บันไดแบบ
กระเช้าอ่ะ
เหมือน 3,000 ขั้นเหมือนไปวัดอ่ะสูงเหมือน
กระเช้า
อะไร
แบบนั้นเหรอ
ใช่
ใครบอกพวกมึงจะได้ขึ้น
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยมีอะไรให้ขึ้นเวทีไหมเนี่ย
ไอ้ออฟ ไอ้แจ็คแกปเปอร์ พวกเองเป็นคนที่ นี่มันเกลียดไง
มันเขียนไง
มันก็ที่มักเบ้า
แม่
มึงเห็นหรือเปล่า
ใคร
ครับ
นะ
อ๋อไอ้โจนี่คือไม่โกรธไม่เครียดใครเลยเหรอ
ใครเนี่ยใคร
มึงเห็นพ่อสอนเพชรไหมน่ะเขายังไม่พูดอะไรเลย
โอ้พี่
คือตอนแรกเรามาแบบว่าแบบอลังการใช่ไหมซุปตาซุปตาเนี่ยกูไม่อุ้มบาทมาก็บุญหัวพวกมึงเลย มึงแต่สีเหลือง
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเดินมาถูกทางได้ยังไงทำไมใส่แว่นดำกันขนาดฮะ
เอ้ย กลับมา
ไม่ได้เลย
ห่วงคนข้างล่างก่อนเถอะ
แหม
อ๋อ อยากขึ้นในตัวนั้นเหรอ
แม่แบบน้องไฟอ่ะขึ้นแบบน้องไฟใช่ไหมน่ะ
แบบเลื่อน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 อ่ะ
เอางี้แล้วกัน วันนี้เป็นคอนเสิร์ตนุ๊กปาย
ครับ
พี่ได้ขึ้นตรงนั้นแล้ว
ครับ
มันขึ้นมาได้แค่นั้น
ครับผม
พี่เตรียมมาให้พวกเองแล้ว
แบบนี้สิ
เกิดแล้ว
เอาละ
ระดับหำหวานมาขนาดนี้ผมจะบอกให้พวกผมเตรียมสิ่งที่พิเศษมาให้แล้ว
นานๆที
ครับ
ไม่แพ้กันครับอันนั้นขึ้นมาแบบลิฟต์ slope ขึ้นมา
ใช่ครับ แล้วนี่พิเศษกว่าเลยพี่จัดให้น้องๆเลย
คืออะไร
บันไดอยู่ใต้นี่น้อง
เอา
เดี๋ยว
คือมาดูบันไดอ่ะ
นั่น
โอ้ย
ปีนกันมา
นี่ป่ะ
แม่
แมน
โอ้โห พิเศษมากพี่
ปีนมาน้อง
ปีนกันมาน้องปีนมา
เป็นเลื่อนกันเล่นปะ
เนี่ยมึงเห็นไหม
โอ้สุดยอดพี่
มึงเห็นไหมเนี่ย
ขึ้น
โอ้โห
ขึ้นแน
อลังการมาก
่
โอ้ว่าสิซุปตาเอาไปมากูเล่นของสูงซะงั้น
เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่พี่นุ๊กพี่ปายนะครับแม่จดจำไว้นะครั้งหนึ่ง
สุดยอดครับผม
ไป
มาขึ้นมา
เดี๋ยวให้ทีมงานกันนะ
เอาเก็บ
เดี๋ยว
เอ้า
เดี๋ยว
ไอ้แจ็คล่ะ
เอ้า
ไม่มี
ก็มาขึ้นมา
ลาเกินได้ไหนปะเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
เอ้า
พี่มาลาแต่เว้ย
โอ้โห เนี่ยพี่ป๊อปเอาบันไดไปเก็บแบบนี้ได้ไงเนี่ย
อุ้ม
ไม่น่ารักเลย
อุ้มพ่อ
ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่
ไปกลับบ้านกินนมกัน
มึง
บ้าหรือเปล่ามึงยิงกันได้ไหนบัตร
ลูก
เอาซอยกัน
ทุกคนครับนี่คือลูกอุ้มพ่อครับ ฮะ
ให้ดึงกัน
เดี๋ยวอันนี้เรา
กูละพ่อดึง
ประมาณ 3 มือแล้วแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่ง
อุ้ม
บัวซอยได้บ่
เออไม่เป็นไรเอามือมาช่วยแจ็คกี้กันลูกสนดนไปอยู่ข้างหลัง
พี่
เดี๋ยว
เอ
ไหนเดี๋ยวเพิ่งไหนก็ช่วยแล้วกูซอยน้ำเกลือนละ
เดี๋ยว
อันนั้นคอเสื้อพี่
เดี๋ยว
เอาไหน
ให้กูใส่ชุดนี้กันยังขาดกูว่าท่านพ่อ
ขึ้นได้ไหม จับตาดีครับเพื่อน เรียบร้อย
โอ้